เครื่องกรองน้ำระบบ RO รุ่น NB ห้าสองหกสาม กรองอย่างล้ำลึกถึง สี่ ขั้นตอน เข้าถึงทุกอณู มาพร้อมดีไซน์กระทัดรัดประหยัดพื้นที่ กว้างเพียง สิบสาม เซนเท่านั้น ติดตั้งง่ายเพียงวางไว้ใต้ซิงค์ล้างจานหรือบนเคาน์เตอร์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ไส้กรอง PP ดักจับและกรองสิ่งสกปรกที่ปะปนมากับน้ำขนาด สิบถึงสิบห้า ไมครอน เช่น เศษตะกอน เศษสนิม จุลินทรีย์ ขั้นตอนที่ สอง ไส้กรอง CB ดูดจับสารเคมี กลิ่น สี คลอรีน ที่ตกค้างในน้ำ เพื่อเพิ่มคุณภาพน้ำและป้องกันความเสียหายต่อเยื่อกรองหลัก ขั้นตอนที่ สาม ไส้กรอง RO เป็นการกรองผ่านเยื่อเมมเบรน RO ที่ใช้ความดันน้ำผ่านเยื่อกรองขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน หรือเล็กกว่าเส้นผมถึง ห้าแสน เท่า สามารถกรองสารละลายที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่กว่าเยื่อกรองได้แก่ ปรอท ตะกั่ว โลหะหนัก เชื้อไวรัส และแบคทีเรีย ขั้นตอนที่ สี่ ไส้กรอง CB จะปรับรสชาติของน้ำให้เป็นธรรมชาติ โดยผ่านกระบวนการขจัดกลิ่นหรือก๊าซที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในน้ำ